ดีเออหยุดงานการแสดงมาตั้งแต่นี่ก็จะเข้าสองปีเต็มๆนะคะ แต่ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานี่คือมันแบบว่าการเยียวยามันก็รู้อยู่แล้วว่ามันมันมันคงไม่ทั่วถึง เกเราก็พยายามดิ้นรนก็คือไปหางานทำบ้างขายของขายอะไรบ้างบางคนก็อยู่ได้บ้างไม่อยู่ได้บ้างอะไรเงี้ยก็แต่ก็ต้องดิ้นรนกันไป ชื่อนางเอกข้าวเหนียวดวงพรนะคะ มาจากลิเกคณะข้าวเหนียวดวงพรค่ะ ก็ผลกระทบที่ได้จากโควิดนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยเนาะเราแต่เราก็พวกเราลิเกทั้งประเทศเลยเนาะรวมพูดถึงรวมประเทศทั้งประเทศเลยก็เข้าใจจนสุดท้ายที่ไปเดินเรื่องยื่นเอกสารให้กับท่านผู้ว่า เพราะว่า เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้แค่คิดและแล้วรู้สึกเองแล้วไปยื่นหนังสือนะคะ แต่ว่ามันเจอด้วยตัวเองแล้วก็พี่ๆทีมงานที่เขาไปทำการแสดงแล้วเขาเจอมาด้วยตัวเองจริงๆแล้วเนี่ย แล้วก็เจ้าภาพที่เราติดต่องานอย่างเงี้ยเราโดนมา เรารู้สึกว่าไม่ยุติธรรมเลย แล้วก็ ถ้ามันเป็นภาพโดยรวมที่เขาสั่งห้ามนะ ไม่ให้เล่น แล้วก็ไม่ให้เล่นทุกคนอย่างเงี้ย โอเคเรารับได้ เราจะไม่มีข้อกังขาใดๆทั้งสิ้น แต่ภาพที่มันปรากฏออกมาก็คือ บางพื้นที่บางอำเภอ มีวงวงดนตรีคอนเสิร์ตเล่นได้ ซึ่งเราพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเราไปมีทิฐิหรือว่าเราพูดว่าไม่วงดนตรีเล่นไม่ได้นะคะ เราดีใจกับเขาที่เขาสามารถได้เล่นได้ แต่ที่เราพูดหมายถึงว่าทำไมเราเล่นไม่ได้อย่างเงี้ย บางบ้านบางพื้นที่ไปขอแล้วเจ้าภาพขอแล้ว ขอล่วงหน้าเดือนสองเดือน แต่พอถึงกำหนดอีกวันสองวันยกเลิกงานกระทันหันคือคณะใหญ่ๆอ่ะก็ยังโอเคเขายังพอเลี้ยงตัวเองได้ แต่คณะเล็กๆที่ไม่มีชื่อเสียง อยู่ได้ด้วยการเล่นนี้ ด้วยความน้อยใจสุดๆน้อยใจว่าเอ๊ะทำไมศิลปวัฒนธรรมของไทยเนี่ย แล้วมัน มันเป็นแขนงหนึ่งของคนโคราชโดยเฉพาะก็คือลิเก ลิเกกับเพลงโคราชนี่คือสำคัญมากๆสำหรับโคราชบ้านเรา นะคะ แต่ว่าทำไม มันเหมือนแบบว่าไม่มีใครนึกถึงเราเลย